โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์จันทาเว้ย ซึ่งคลิปเมื่อวานผมก็เปิดไปแล้วนะครับสองร้อย ruby นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเปิดอีกนะครับ ก็ไม่เข็ดนะครับ อืม ก็ไม่พูดมากดีกว่าครับ ไปดูกันเลย ก็ผมจะเปิดตู้นี้นะครับผมมันเป็น เอ่อ คืออย่างน้อยคือแบบถ้าไม่ได้เจ็ดดาวก็ได้หกดาวพวกนี้นะครับ ที่มันใช้งานดีนะครับ มา ไปเลย กดยกเลิกประมาณ เอ่อเจ็ดครั้งแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า หก มา ใครมันจะดวงซวยตลอดวะ มันไม่มีหรอก มันต้องออกมาให้แล้วเจ็ดดาวฮึบอุ้ย เฮ้ยไม่เอาเหมือนเมื่อวานนะ เหมือนไม่เหมือนเมื่อวานไม่เอาเลยนะ เจ็ดดาว โอ้โห หกดาวก็ได้ โอ้ อะไรวะเนี่ย มาเถอะวงการขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเอาเจ็ดดาวอ่ะเกียร์จันทราใหม่อ่ะ ขอชิ้นเดียว เออ โอเค เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ครับ อืม คาถามาดิคาถา โอ้โห กระเป๋า คาถา โอ้โห จบเรียบร้อยครับ ถือว่าพอใจนะครับที่ได้มาครับ อย่างน้อยก็คือแบบ อืม ก็ดีกว่าไม่